อืม น่องใหญ่ๆจ้ะ
ติ้วลงไป แจ่วแครอทป่าจ้า เอาไปอบจ้า จำแต่จะตกใจหน้าอายเลยจ้ะวันนี้นะคะ จะทำเมนู แครอทเอะจะเอาไปต้มใส่ไก่ แล้วก็จะไปทำน้ำพริกแครอทด้วยนะคะ รอชมกันเลยค่ะ อ่ะเอาไปย่างแบบเกรียมๆเลยนะคะ วันนี้จะทำ อันนี้คือไอตำใส่ต้มไก่แล้วนะคะ วันนี้จะทำเป็นเมนู แจ่ว แจ่วรากแครอทนะขั้นตอนแรกก็ตำแครอทก่อนเนาะเพราะว่ามันเหนียวพี่น้อง ใส่แบบนี้ก่อนได้ หอมหอมคือโสมนี่พี่น้องเลย ถ้าจะกินรากแครอทป่านะจะไม่อยากกินโสมเลยสรรพคุณก็เหมือนกับอ่า แครอทที่เราซื้อที่เราเอาเครื่องเทศลงไปจ้ะมีพริกนะคะ กระเทียมหอม ปกติอาทิใส่ใบมะกรูดด้วยแต่ว่าวันนี้ใบมะกรูดเอาใส่ ต้มไก่หมดแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อนะคะ ลำแรกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผู้ใดมีทูน่าก็ใส่ทูน่าไป ใครมีปลาแซลมอนก็ใส่ปลาแซลมอนไปนะคะแต่วันนี้เราไม่มีอะไรเราก็ใส่แค่นี้นะ น้ำปลาร้าจ้า แค่ๆเนาะมักน้ำก็ใส่น้ำซุปลงไปได้เลยจ้ะ มันจะได้ไม่ต้องแบบแค่ลาย ไม่อยากกินน้อยก็ใส่หั่นน้อยๆเลยจ้ะมันจะตำแรงนะอันนี้ไออยากให้มันโคโรเคเร อ่าแจ่วแครอทป่าจ้า มีขนห่อไก่กันเลยโอ้ยเนาะ ถอนขนไก่บ่หมด ดูดูสิ ซื้อไก่แถมขน ปีนก็ซะ แกงไก่แบบเมื่อนี้อยากกินแกงไก่แบบบ้านๆนะคะบ้านๆในที่นี้ก็คือใส่แต่ปลาร้าแล้วก็เกลือ แซ่บเลยเราก็เอาความเปรี้ยวจากผักติ้วลงไปผมไปเก็บมาเมื่อกี้จ้ะ ให้มันเปรี้ยวนะ ต้มไก่ต้องมีความเปรี้ยวจากใบมะขาม ผักติ้วอันนี้นะถ้ามันลงไปในตรงนี้แล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วมันสียุ่ยเปื่อยง่ายเลยจ้ะเด้อ เพราะปกติแล้วกินสดเนาะ ขาวจั๊วะ อืมหล่นลงอาณาจักรมาแล้ว อยู่ใต้ถาดหมด มากินข้าวน้ำกัน แจ่ว แครอทปกติมันต้องเป็นแจ่วอ่า ซ้ายมือนะคะ แจ่วพริกผงเนาะกินกับต้มไก่ อืม แซ่บหอมแครอท ไหลลงหมดแล้ว ผิดพลาดแฮงพี่น้องมันนี่โอ้ตายตายตาย มันก็เป็นเดิมๆแบบนี้ ได้ป่ะมันนี่ไม่ได้กินง่ายดอกค่อยเบิ่งละคลิป มา ต้มไก่ใส่ผัก ติ้วฝรั่งเศส แซ่บ ใช้มือนะคะ ลงมือเฮ็ดตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้บ่ายสามแล้วเพิ่งได้กิน จักก็เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็เป็นซ่าซ่าบ่ได้ใจเจ้าของบางเทื่อก็ได้ บอกเจ้าของว่า ถ้าสิต้มผัก คงสิบ่ได้กินมื้อนี้ พู้นละกินมื้ออื่นพู้นละ เพื่อสิล้างหม้อล้างนั่นล้างนี่ก็เลยโอ๊ยส่ำนี้ละจ้ะ อืม น่องใหญ่ๆจ้ะ
ติ้วอร่อย เสียดายน้ำไปแล้วเอ้ย เหลือซ้ำนี่ อยากกินแบบสดแซ่บๆคือแกงโบราณพ่อไอ้เนี่ยต้มไก่แซ่บจ้ะ แบบโบราณ ใส่แค่ ใบชูรส แล้วก็ชุด ชูรสแล้วก็ เกลือปลาแดก ตำนี้แซ่บแฮง เผ็ด เผ็ดแจ่ว ก็เลยได้พักแค่นี้จ้ะมื้อนี้บ่ได้พักเลยได้แต่หอม ใบผักติ้วเนี่ยซอยได้แห้งในความส้ม แทนผักติ้วได้หลาย ผักติ้วบ้านเฮานะ เผ็ดจ้ะเดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ได้ กระเพาะไปแล้ว ใบมะกรูดก็กิน หอม ใบมะกรูดแช่แข็ง อืมเสียดายน้ำ ผักติ้ว ผักติ้วผักกูด มะกรูด ใบมะกรูด แบบมุม รากแครอท หอม รสชาติมันเผ็ดหลายโพดอะไรวะ ความเผ็ดก็เลยแบบ อือหือ น้องมีคน น้องมีคน ถอนคนน้องก่อน เหมือนจะเห็นยังไปกินโรงเรียน คือบอก แต่ละมื้อ เดี๋ยวจังเซ็ตเถอะ น้องใหญ่ๆ เผ็ดกับฮอด บ๊ายบาย ไปต่อบ่ได้ละ โอ้ยเผ็ดละเผ็ดอีดีแจ่วนี่ รอบหน้าสิลดเผ็ดลง หรือว่าถ้าสุ อันนี้คือไอเอาไว้วางข้าวเมื่อกี้นี่ อิ่มแล้วเผ็ดบ่ไหว จะสิเอาอันนี้ไปล้างหกใส่เต็มอยู่จะแม่นบ่เป็นตา แก้เผ็ด ด้วย ไอศครีม อืม คือขาวค่ะ แบบมาละขาวรส ไปละ